อ่ะครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ
เอา
นะครับผมเนาะก็
เดี๋ยวถามไปนะ
ฮะบอ
เจ้ามาหยัง
ฮะ
เจ้ามาหาไผ
ข่อยมาส่งเจ้าเดี๋ยวเจ้าถึกปล่อยไปอยู่ตรงนา มันต้องเป็นแบบว่าเดี๋ยวพ่อ บ่าวนูกับป้าแตนปล่อยเจ้าไว้พุ่น
อืม
ข่อยก็มาส่งเจ้านี่ล่ะ
โอ้
เอ
ย
อ เจ้าก็เลยเนาะ
ข่อยนั้น
อันนี้นี่เด้เขาเจ้านำมาส่งให้ดิเนี่ย
จัก
แอดได้ครับอัน
คนบ่ไว้ใจ
นายจังเกิดมานำมาส่งเจ้า
เออเขายังนำมาส่งอยู่ติ
เพราะว่าเจ้านี่เบิ่งแปลกๆตั้งแต่อยู่หน้าแล้วข่อยก็เลย
อืม
นาน
ย่าน
โอ้แปลก
เออ
แปลกมองใด
เจ้า
เด็กนี่จะตื่นเลยแป๊บ
มื้อนี้เจ้าแต่งสุดกับแปลกมื้อนี้
อืม
ข่อยก็เลย
เจ้า
แปลกมองใด
เจ้านี่รับลม
ว่า
ค่อยถามแหน่
คมในได้ติ
ค่อยถามนะแปลกมองใด
แปลกจังไรก็แปลกเออสุดเจ้าคือจังงูเหลือมนี่
แปลกบ่เออ ป้าแตน
นั่นต้องเสียงแอดทีพุ่นละ
แล้วตกใจ
ป้าแตน วู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ โอ้ยมาพี่มาพี่กันละเฮ็ดคือกัน
เพื่อสร้างรายได้ลด
ไปรี่เฮ็ดอยู่จังได๋ห
ไปรีเฮ็ดผู้เดียววะนี่แหม่
เพื่อสร้างรายได้อยู่นะ
โอ้ยมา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 สิไปท
สิอยู่เสียง
งหน้าแล้วนี่นะ
สิอัน
ฮะ
เรียกเราได้บ่เฮือนข่อย
นั่งเสียง ได้อยู่บ่
ไปก่อนเลย
บ่
อันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ผมจะมาขับกันอยู่นี่แต่ผัวยังขับบ่ได้จะมาใครมาขับกัน
ตัวติ
โอ้ยข่อยก็เป็นยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
เลย ฮะ
มันสิได้คลิปบ่
พักผ่อนพักผ่อน
เออไปทำหุ้งทา
มันสิได้คลิปบ่ มันสิได้ไปคลิปบ่ <laughs> มันสิได้คลิปบ่ไป
แต่ว่าให้คิวจะไปเฮ็ดไม่กันเดี๋ยวเสียสมาธิไปแล้ว
เออได้ไปเฮ็ดไหม
โอ้เพิ่งอะไรเห็นคลิปอยู่
เออ
โอ้ยห่องกากจนบาดแตกเลยก็ได้
ห้องพยาน
<laughs> นึกว่าไฟใหม่ดิ
ตื่นเสียงแอดทิต
จักโมงอันนี้พญาพ่นมา
เที่ยงยังว่าห่วย
เที่ยง
เนี่ยไหนสิไปหาแนวกินเที่ยงเสียเด้
เอาคือว่าสิไปซื้อตำหุ่งอยู่กับภาษาเจ้าหิวแล้วบ่
สิซื้อจะไรเพื่อสิพาไปงมปลาคอนอยู่
เออสิไปหาปลาคอน
เอาคือหูจักคือว่าไปบอกไผอยู่นกบอก
เขาเบิ่งคลิปเด้
แมนคนสิไปหาปลาคอนคลิปเจ้าก็มีเนาะ
เขาหูแต่เมื่อวานเลยละป้า
แล้วก็ FC ก็บอกว่าไปวันนี้ทำคอนเทนต์อะไรนะจับปลาลุยตมนะว่าสันว่า
อ่าน
ก็เลยโอ้
FC บอกข่อย
ก็สิถึงดากันหลายอยู่เลยบ่ส่งเลย
ฮะ
FC บอกข่อยไป
จับปลา
หาปลาคอน
จับปลา
แต่
จับแบบบังคับได้บ่
มันเที่ยงเหรอเนี่ยเดี๋ยวหากินเที่ยงเลยเนี่ย
เที่ยงมาบอก
เออ
ไปเอาเที่ยงก่อนบอก
สบายแล้ว
อ่ะมันแดดพอมัน
นี่แต่มันสบายเลยติ
ข่อยลงได้อยู่
ฮะ
ข่อยลงได้อยู่
ให้ไอซิดลงผู้เดียวป้ามันห่อนปานหนีบ่ลงน้ำเด้อข่อยเจ้าลงผู้เดียวลงไอซิด
บอก
เอาหาเขาปลามากินเที่ยงไหม
อ่ะเดี๋ยวเขาสิกลางห่มคักๆไปทาย
เดี๋ยวไปซื้อเครื่องตั้งหุ้งไว้ทาสนะ
เออ
ให้สิดังเตาไว้ทาสนะ
โอ
สิลงแมันบ่ดิ
้ยเนี่ย
มันอะไรปลาอยู่
บ่ได้ปลาดอกป้าเอ้ยเจ้าอย่าหวัง
ป่า ป่าป่าป่าได้ไป
เจ้าอย่าหวังเจ้าอย่าหวังกับผู้ใหญ่นี่
เอสซีมันต้องไฟมาแล้วมันปากมันเสียงดังปากมันก็แลหนีเบิด
วางแผนไว้แล้ว
โอ้โหโทษเลยวะ
ปลาบ่ทันได้สิดังไฟละบาดนี่คือ
ไอซิด เจ้าบุก
ผู้หนึ่งสิดังไฟถ่าแล้วไปผู้หนึ่งก็ไปหาปลาอยู่
อันนี้ติ
ไอซิดเจ้าบุกมาเฮือนประสาในเพื่อที่จะพาป้าแตนไปงมป่า
เฮ้อ บอกมาส่งภาษามาส่งภาษา เจ้าไปปล่อยเราไว้ตรงหน้าก่อนเลยมาส่ง
อ๋อว่าจะไปหับอยู่
บ่ายจักแล้วนึกว่าปล่อยเราไป
ไปไปไปได้เครื่อง
โนสตาร์ทเครื่องโนไปแล้วไปครับบัด
โอเคครับ
นั่น เห็นบ่เถียงไปจนได้บัด
stop ก่อนครับผม
สต็อปก่อน
คอยว่า
ป้าแตน
อ้าวยกเลิกกันปะ
มาอีกแล้ว
เจ้าบ่ไปมานี่
ไปจะกินข้าวแรกก็ได้
เอา เอาจังซี่ซะ
โอ้แล้วเขาจะกินข้าวเที่ยงใส่บัดนี่เขาหิวข้าวด้วยนี่
ไปซื้อขนมปังมาคนละห่อ
ไอซีดเจ้ากินจะบอกเขาคอยมีเขาเอา
เอา
มามี
ดักแด้มา
ยังแน่
หนูซื้อปลาสมมา
บ่มีหยังแล้วไปซื้อ
เอา
โอ้
ตำมะฮุง
ซื้อตำพุงป้าซื้อตำพุง
เอาไปซื้อตำบักหุ่งมากินข้าวหิวข้าวแล้ว
เอากินเด้อ
หิวข้าวเร็วๆหิวข้าว
เฮ้ยเราจะ10 บาทเงินกันได้
บ่ได้
เอาเงินมาไปซื้อตำมะฮุงมาปัน
เราจะ10 บาทนี่ไหม
ภาษาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเบิ้งป้าเปิดรถสิเอาข้าวให้พี่ชิดกินก่อน
โอ
โอ้ย้ข้าวทานบ่มีเนาะ
เอาอาหารมันมีสำเร็จแล้วนะ
ข้าวยังเนาะ บ่แม่นได้อาหารหมามาให้ข่อยอ่ะ
โอ้ยจะแล้ว
เอาถ้าเบิ่งหน้าตามสิคือตัวก็จะเอามาให้
โอ้ยกเลิกบ่ได้ไปหาฮอดปลาบาดนี่ข่อย
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
โอ้ป้าแตนแล้วบ่ไป
นานว่าอะไรตัวป้าแตนยังว่าบ่ไป
เอ้ยบ่ไปหยังวะ
คุมได้แล้ว
มีเบอร์พี่กัปตันอยู่บ่
เบิดกัน
ฮะ
เอากัปตันเมื่อเราบอก
โทรหากัปตันนะ
บ่มีแล้ว
นั่น
โทรหานะ
มันต้องพ่อกระเทินต้องไปนะไปทีเดียวไปจังแล้วเลย
เรียบร้อย
โอ้
จริงๆมันจะไปกินเที่ยงเหรอล่ะ
กับตันเมื่อ
เอา
กัปตันเด้
นะ
อันนี้
ฮัลโหล
กินข้าวก่อนนี่
เอา
คลิป
กินอันนี้ไป
ฮะ
นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ใน
ก่อน
แม่ตำหุ้งอยู่นี่
FC ท่านสวัสดี
อะไรก็
ใกล้ๆเหรอ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวซื้อตำบักหุ่ง
ไปที่ตำหุ้งมากัน
ตำบะฮุงกับเกาเหลานี่ก็พอแล้ว
โอ๊ตเอาซะก่อน
เออ
สองคนหนึ่ง
วาย
ในพอดีแล้วก็กัปตันมา
ในก็
พอสมองอยู่กับเขามา
บางง่ายก็คือสิบ่กินหลายดอก
จากแล้ว
เทโรดเทโรดเทโรด ฮะจะว่ายังก่อน
เคยพูดได้เจ้ากินฮอดข่อยได้สิเพราะว่าเจ้าก็ข่อยไม่ได้เห็นกันเกือบอาทิตย์
เออ เออ
แต่มือนั่นจนมือนี่เจ้าไม่ได้เห็นข่อย
บ่หนูมาถอยแล้วบอกไปเฮา
ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่วันที่31พูดแล้วโอ้ตาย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 
เนี่ยเจ้าทำทาเด้อเคยพูดว่าแต่ละ
เด้อน้ำแข็งเฮาน่ะ
ครับครับ อันข่อยได้ยินข่าวเจ้าว่าเจ้าหลงทางติเจ้าเดี๋ยว เจ้าเป็นข่อยถามเจ้าหลงทางป่ะเจ้าหลงทางป่ะ
ไปเฮ็ดคลิป ให้คอยได้ตักหัวข้อก่อนบ่
บ่เจ้าหลงทางป่ะเมื่อกี้นี่
ว่าได้ไปเบิ่งในคลิปไปเบิ่งในคลิปดีกว่า
อันข่อยอยากรู้เจ้าเป็นหยังไปไสมาไสคือหลงทางแต่ข่อยถามเนี่ย
ข่อยบ่ได้อันนี้ดอกข่อยลงคลิปบ่มีหยัง
เจ้าคือขี่รถมานำทางอยู่
ต้องไปดูในคลิป
เจ้าจะบิ้วหัวอะไรสิ
ต้องไปดูในคลิป
ใช่
บ่มี
แล้วเจ้าคือมาถึกป่ะนี่
ค่อยสลาด
อ๋อพอดีว่าสลัด
<laughs> โอ้ยเนาะให้คอยบิ้วเนี่ยโอ้ยเนาะ
ไปสลัดข่อยก็เลยมาถือ
โอ้
เอาเจ้ามาเท่าแรกจะมาถือบ่
ถึก
จะมาถือได้ยังไง
มากับพญพล
นั่นดิเออข่อยมาผู้เดียว
<laughs>
ข่อยมาผู้เดียวข่อยมาถือ
เอออันนั้นมื้อนี้ข่อยก็ยังมาถึกเนาะข่อยมาผู้เดียวบ่มากับภาษาอีก
ข่อย โอ้ย นั่นดิ
<laughs>
เจ้าบ่ได้ดอกเจ้าอ่ะเออต้องข่อยมาแบบบ่เคยมาก่อน
โอ้
ข่อยก็เลยมาถือ
โอ้ใครจะข่อยเฮ็ดแบบหลงทางเนาะ ลืมเฮ็ดคอนเทนต์หลงทางเลย
ไม่ได้คอนเทนต์ของจริงไง โอ้โห
<laughs> จะหลงอีกแล้ววะ
หมดกัน
ไปใส่มาใส่กับหลงตะทางไปเจ้านี่เนาะข่อยละเงินเจ้าหลาย นะครับ อันนี้ก็ <coughs> มาอยู่บ้านเพื่อนนะครับ เมื่อกี้กำลังสิว่าพากันไปหาปลาคอนนะครับป้าแตนก็เลยบอกว่ายกเลิกบ่ไปครับผมนะครับ ตอนแรกว่าได้ไปแล้วนะ บัดนี้ป้าก็เลยบอกว่าสันว่านะครับ เสียโอกาสได้ค่อยนะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละครับ ผมเนี่ยยางเลาะบ้านเพิ่นประมาณนั้นละเออ
ประมาณไหนล่ะ ว่าจะบ่หิวเขาวมือสั่นเลยไป
เออข่อยหิวข้าวยังวะห่วยยังก็สิไปหาเนี่ยมากินเที่ยงสันนี้
มันบ่หิวแต่ว่ากดบังคับมันมือสั่น
ผลสุดท้ายเพิ่นก็เลยบอกว่าไปซื้อลาบงัวเขียวจงรู้จักลาบงัวเขียวบ่ เพิ่นบอกว่าไปซื้อลาบงัวเขียวมากินเอาว่าซั่นว่า
บ่จักแล้ว
เนาะมันค่อยบ่ยากเพราะว่าเพิ่นมีธุระทุลังบ้าปังสิไปข้างหน้าอยู่ว่าซั่นว่า ว่าซั่นเด้
อืม
เพิ่นว่าซั่นเด้ เนาะ ก็คือจังว่าล่ะ
มันบ่มีแนวเว้าแล้วเป็นบ่นี่
<laughs> มันบ่มีแนวเว้าเบิดแล้ว
โอ้โห
เอาจบนาทีหนึงเร็ว
คืออันข่อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละบ่มีแนวเว้าแล้วบิวจะได้ออดแปดนาที
ซ้ำนั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะเบิด
โอ้ยอีโตนอยู่เด้
บิวซอยก่อนนะ
คำเว้าเจ้าคือเป็นตะลายอยู่บ่มีเลยบ่
บ่มีแนวสิเว้าเลยจะบิวซอยข่อยเนี่ยเอาละเร็ว
เป็นแต่อยากหัวแหมเว้า
ข่อยเบิดแนวสิเว้าแล้วบ่มีคนเถียงอะนะ
อึกอักอึกอักอยู่ผู้เดียว
เออเมียเจ้า ก็เถียงแหละเถียงไปแล้วนะผู้ที่เถียงอะนะ เออ
พี่น้องเอ้ย
ป้าแตนเขาไปเฮ็ดคลิปอยู่ในเฮือนเหรอ
เออเป็นแต่อีโตนเนาะอืม
เออ นู่ไปหานอนเว้นล่ะขอเหลือแต่เจ้านี่ล่ะที่สิซอยข่อยให้ได้8 นาทีเอาเร็วๆเอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ข่อยก็บ่ว่างข่อยก็คลิปข่อยข้างหลายอยู่
โอ้ยซอยกันแหน่หัวหน้า
ข่อยบ่ว่างอีดีผู้นี้
โอ้ยนะครับ
ต้องไปดูในคลิปผมนะครับผมมาบ้านลุงเสือประสาทครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
โอ้
ใช่ ต้องไปดู
ต้องไปเบิ่ง
แมนต้องไปดู ไปเบิ่งพี่น้องเลย บ่หอดดีบ่
ฮอดแล้ว